สวัสดีค่ะ ชินไม่อยากจะทำให้ทุกคนตกใจนะคะ คือก่อนแรกชินจะคือชวนทุกคนมาเรียนรู้เรื่องร่างกายก่อน เพราะว่าเราเกิดมา เราไม่เคยดูเรียน manual ตัวนี้เลย เราไม่รู้จักตัวนี้เลย ทันทีเราไม่รู้ manual ของเขาก็คือเราไม่รู้คู่มือของร่างกายเนี้ย เรามีแต่รู้จักการใช้เขา ใช้เขาโดยใช้กินใช้นอนใช้อะไร แต่ไม่รู้ว่าเขาทำงานอย่างไร ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาทำงานอย่างไร แล้วควรจะกินเมื่อไหร่ในตามเวลาอะไรบ้าง กินอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันจะบั่นทอนร่างกายอย่างหนักเลย ถึงว่าชินจะขอเชิญทุกคนมาค่อยๆเรียนนะคะ แล้วก็เรื่องของการอดน้ำอดข้าวเนี้ย มันมีเหตุผลทำไมต้องทำ เดี๋ยวค่อยแชร์แล้วกันในอนาคต แต่ว่าชินคิดว่าเราต้องเปิดใจในการเรียนรู้คู่มือของร่างกายนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เป็นคู่มือร่างกายนี้ที่ตามธรรมชาติ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็มันรักษาตัวมันเองได้ ถ้าเรารู้จักเขาอะค่ะ ถึงอยากจะชวนทุกคนมาเรียนตรงนี้อะค่ะนะคะ เดี๋ยวชินจะหาโอกาสค่อยๆ คือเรียกว่าอะไรอะ ค่อยๆแชร์ข้อมูลให้ทุกคนเข้าใจนะคะ โอเค อย่าห่วงมากนะคะ อย่าห่วงมาก สวัสดีค่ะ